Five, four, three, two, one.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ยินดีต้อนรับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ในโอกาสตรวจติดตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของคณะผู้ตรวจราชการ เขตตรวจราชการที่ 18 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รอบที่ 2 ด้วยความยินดียิ่ง ประเด็นการตรวจติดตาม โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองเชื่อมสองมรดกโลก กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อรองรับและส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลก ผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองเชื่อมสองมรดกโลก กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อรองรับและส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกโลกระยะที่ 2 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรรับผิดชอบและได้จัดตั้งงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2565 งบลงทุน หมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง จำนวนเงิน 13 ล้านบาท และได้ขออนุมัติการเงินต่อสภาท้องถิ่นเป็นระยะเวลา 1 ปี ภายใต้ชื่อ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อรองรับและส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองมรดกโลก ขอสรุปผลการดำเนินงาน ดังนี้ 1. กรมธนารักษ์ได้อนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุ แปลงหมายเลขที่ กพ 20 พร้อมอาคารสิ่งปลูกสร้างสองรายการ ประกอบด้วย รั้วคอนกรีตและป้ายชื่อติดผนังรั้ว สวนเพชร และอาคารอเนกประสงค์ เนื้อที่ 6 ไร่ 10.20 ตารางวา จังหวัดกำแพงเพชร โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่กำแพงเพชร ได้ออกหนังสืออนุญาตให้ ณ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ลงนามรับทราบแนวเขตเรียบร้อยแล้ว 2. ตามที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้ออกแบบไว้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้ทบทวนแบบ โดยปรับปรุงแบบให้สามารถใช้กับพื้นที่จริง และเพิ่มเติมปลูกแนวต้นไม้รอบๆ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นและความสวยงาม รายการก่อสร้างประกอบด้วย งานปรับปรุงภูมิทัศน์ ลานจอดรถ ลานเพชร ลานมุมเมือง ก่อสร้างป้อมงานบริเวณโดยรอบ ระบบไฟฟ้า ประปา ระบายน้ำ และงานก่อสร้างห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง งบประมาณค่าก่อสร้างทั้งสิ้น 13 ล้านบาท 3. ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 และคาดว่าจะสามารถหาผู้รับจ้างและก่อหนี้ผูกพันได้ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 300 วัน 4. ระหว่างที่ยังไม่ได้มอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการดูแลพื้นที่ ขยะ ตัดหญ้า ความสะอาด และความปลอดภัย โดยเพิ่มแสงสว่างให้เพียงพอกับพื้นที่ภายในบริเวณโครงการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรขอนำเสนอประเด็นดังกล่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ